สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้เป็นเช้าของวันจันทร์ เป็นวันหยุดนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงญี่ปุ่นแล้ว เมืองชิซุโกะ <laughs> นี่นะครับ เราจะมาเที่ยวสวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นฮะ มาญี่ปุ่นแต่ว่ามีสาวเป็นของจีนครับ ก็เป็นสวนสวย เป็นสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอท่ามะกาครับ อยู่ใกล้กับวัดเขาสูงแจ่มฟ้า แต่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ ก็จะมีสวนไผ่ แล้วก็มีพระใหญ่ไดบุสึ พระองค์สีเขียวๆนะครับ ที่เห็นก็จะมีที่รู้สึกจะเป็นที่ลำปาง ลำปางอีกที่วัดพยานพระชานอะไรนะครับ นี่นะฮะ เมืองกาญบ้านฉันเองฮะ นี่ฮะ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นส่วนหนึ่งของวัดเขาสูงแจ่มฟ้าครับ มาเที่ยวได้ฮะ วันนี้อากาศร่มรื่นฮะ วันจันทร์เป็นวันหยุด ไม่มีคนฮะ ดีครับ <laughs> จะมีแต่ธรรมชาติอย่างเดียว มีแต่เราผู้เดียว ก็จะไม่มีคนอื่นเข้ามาในเฟรม ไม่มีติดเฟรม <laughs> นี่ฮะ กำลังดีครับ ถ้าเกิดพระอาทิตย์แดดแรงๆ เวลานี้นะครับ เก้าโมงสิบโมงนี่ก็คือโอ้โห เปรี้ย ตะวันย้อนแสง ช้อนตา แน่นอนเลยครับ นี่ครับ นี่เราก็จะพาไปเข้าอุโมงค์ฮะ อุโมงค์สวนไผ่ ฝนตกก็เลยจะมีใบไผ่อะไรหล่นตามถนนสักหน่อยก็เลยไม่ดูไม่ค่อยอาตาเท่าไหร่แต่ก็ดีเป็นธรรมชาติฮะ อันนี้ก็จะเข้าทางเข้าของพระใหญ่ฮะ แต่เราจะเดินวนไปทางนี้ฮะ เราจะเข้าซุ้มนี่ก่อนฮะ อุโมงค์ เราจะทำเป็นทาสีไว้ ทาสีไว้ที่พื้นนะฮะ ห้าสีครับ สวยงามครับ ร่มรื่น กลางคืนก็คงจะสวยดีฮะ แต่ไม่เคยมา เพราะวัดเขาก็ปิด <laughs> ไม่ให้เข้ากลางคืน นี่ครับ ไผ่อันนี้ไม่รู้ว่า เป็นชื่อไผ่อะไรฮะแต่หน่อนี่ก็ ใช้ได้นะเนี่ย หน่อเนี่ย มันเริ่มมันเริ่มเลยนะนะ มันเริ่มเบลอเบลอเบเตอร์เลย <laughs> นี่ง่ายมุมสวยครับ ก็ไผ่ ถ้าเป็นต้นใน ที่เกิดก่อนคือในกอนี้ก็ สองปีก็หมดอายุละ ลำต้นก็จะไม่มี ไม่มีหน่อ สองปี เราก็ เอาออกเอาไม้ไปใช้ คือหน่อที่อยู่กลางๆหน่อที่อยู่ข้างข้างในหน่อที่ขึ้นก่อน เราก็จะมาใช้ ข้างนอกนี่ก็จะมีหน่อออกหน่อก็จะออกขยายข้างนอกตลอด นะ ก็ ถ้าใครจะทำธุรกิจ บุกไผ่ เอาเป็น หน่อไว้ ขาย เอาไม้ไว้ใช้ ก็ถือว่า อันนี้น่าจะเป็นไม้ ทางเลือกของเกษตรกรอีกทางหนึ่ง ไผ่ อยู่ได้ยี่สิบปี มี หน่อ ให้กินให้ใช้ได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ สวนสวยสวนนี้เพิ่งจะ เปิด ปีนี้แหละครับ เพิ่งจะเปิดให้เขาชมปีนี้แหละ บางหลังจากปลูกมา น่าจะสามหรือห้าปีเนี่ย ที่ พระเขาแอบปลูกไว้ โดยที่ คนอื่นไม่รู้ พอเปิดตัวมาก็ ฮือฮาครับ ตอนนี้กำลัง กำลัง ดำเนินการ สร้างต่อไป เรื่อยๆครับ นี่ฮะ เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าใบ ฝนไม่ตกเนี่ยตรงนี้ก็จะสวยงามครับตรงนี้ก็ฟาดไม่ทัน ก็เลยจะดูรกรกตาไปสักหน่อย แต่ก็สวยดีนะครับนี่ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้า อำเภอท่ามะกา กาญจนบุรีครับผม